สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้ป้าแมวทำไลฟ์2คลิปนะคะคือไลฟ์ลูกไม้ไปคลิปหนึ่งต่อมาก็จะเป็น บอนไม้ที่มีชื่อนะคะ หลังจากเสร็จลูกไม้แล้วนะบางอันก็จะมีลูกไม้เหลือบ้างนิดหน่อยป้าแมวก็จะพูดไปในภาพรวมๆเลยนะคะ ป้าแมวจะขายให้ราคาถูกๆเพราะ จะต้องรีบไปรับแม่กลับบ้านนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านช่วย F บอนสีป้าแมวด้วยนะคะ แล้วป้าแมวก็ขอขอบคุณทุกแรงใจที่เป็นกำลังใจให้ป้าแมวเสมอมา ถึงแม้ว่าป้าแมวจะพูดผิดบ้างถูกบ้าง อะไรประมาณนี้เนาะ ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะคะป้าแมวขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ บางท่านก็สั่งน้ำพริกกากหมูป้าแมวมาป้าแมวก็มีนะคะน้ำพริกกากหมูยังมีอยู่นะคะ3กระปุก100เหมือนเดิมนะคะ FC ที่น่ารักท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยค่ะ ป้าแมวก็ขอขอบคุณ กลางดวงใจของทุกท่านนะคะที่ให้ กำลังใจป้าแมวเสมอมาค่ะเดี๋ยวป้าแมวมาขอเริ่มที่บอนสีสวยๆนะคะ FC ที่น่ารักท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านจ้า มาที่หนุมานจองถนนของป้าแมวนะคะไซส์แบบนี้กระถางแบบนี้กัดสีเต็มนะคะอยู่ที่กระถางละ150 บาทนะคะอยู่ที่กระถางละ150 บาทจ้ะ ต่อมา อันนี้ไก่ทองประเสริฐที่ป้ายนะคะไก่ทองประเสริฐที่ป้ายนะคะ ป้าแมวขายแบ่งปันให้วันนี้ที่150 บาทค่ะบอนม่วงของป้าแมวก็อยู่ที่150 บาทนะคะ พญาพันวังค่ะพญาพันวังนะคะไซส์แบบกัดสีเต็มตัวนี้ป้าแมวขออยู่ที่200 บาทนะคะพญาพันวังนะคะ200 บาทนะคะ พญาพันวังสวยมากนะคะ กัดสีเต็มๆแบบนี้เลยขอ200 บาทนะจ๊ะ ต่อมาเป็นหงหยกนะคะ หงหยกป้าแมวแบ่งขายให้อยู่ที่กระถางละ100 บาทหงหยกเขาสวยนะคะ เดี๋ยวป้าแมวค่อยๆจับนะเพราะใบเขาจะนั่นกันนี่นะคะหงหยกจะสวยมากนะคะหงหยกเขาจะเป็นลายจุดแบบนี้นะคะ นี่นะคะเป็นลายจุดแบบนี้นะคะหงหยก ป้าแมวขายให้อยู่ที่100 บาทนะคะหงหยกนะ100 บาทจ้ะต่อมาเป็นไก่ฝรั่งนะคะไก่ฝรั่งสวยมากค่ะ ไก่ฝรั่งเขาจะผิดจากไก่ตัวงามนะคะ ท่านผู้ชมและ FC ที่น่ารักจ๋า ไก่ฝรั่งเขาจะมีลายจุดกัดสีส้ม แถบใบนอกเขาจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ ไก่ตัวงามของเราอ่ะ เขาจะเป็นพื้นสีส้มทั้งใบนะคะไก่ตัวงามนะ นี่นะคะไก่ฝรั่งจะมีจุดสีขาวนะคะให้สังเกตดูดีๆนะคะนี่คือเป็นไก่ฝรั่งนะจ๊ะป้าแมวขายให้อยู่ที่กระถางละ150 บาทนะคะกัดสีแบบนี้แล้วนะคะสวยๆทุกกระถางเลยค่ะ150 บาทต่อมาเป็นหลวงราชของป้าแมวนะคะหลวงราชเสน่หาไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ไซส์สวยนะคะไม่ใช่ไซส์ baby นะสวยทุกกระถางนะคะอยู่ที่150 บาทเหมือนกันนะคะ150 บาทจ้ะ ต่อมาเป็นอันนี้ขอพูดนิดนึงค่ะเป็นลูกไม้พริกกับเกลือนะคะเป็นลูกไม้พริกกับเกลือ นี่นะคะเหมือนแม่เป๊ะเลยป้าแมวขายให้อยู่ที่100 บาทนะคะ100 บาทนะ นี่นะคะ ต่อมาด้านนี้นะจ๊ะเดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อก่อนก็จำไม่ได้เหมือนกัน เพชรมณีนะคะเพชรมณีเขากัดสีแล้วเขาจะสวยมากค่ะ นี่นะคะเริ่มกัดสีทุกกระถางแล้วนะคะเริ่มกัดสีทุกกระถางแล้วนะ ป้าแมวขายให้อยู่ที่150 บาทนะคะเพชรมณีนะ150 บาทนะคะวันนี้นะคะ150 บาทจ้ะ ต่อมาเป็นหมอจินดานะคะหมอจินดาแบบนี้เลย นี่นะคะ150 บาทนะคะหมอจินดานะมีเหลืออยู่4กระถางแล้วนะคะ แล้วต่อมา เป็นจอมทัพนะคะจอมทัพฟอร์มเป็นฟอร์มกอเลยมี3ต้นนะคะมี3ต้นแต่ว่าอีกต้นหนึ่งต้นนี้คือป้าแมวก็ไม่รู้เป็นอะไรนะแต่ที่เรารู้จอมทัพมี3ต้นนะคะในกระถางเดียวมี3ต้นนะป้าแมวขอ250นะคะกระถางนี้นะคะขอ250 บาทจ้ะจอมทัพนะคะ ค่ะ ต้นนี้เป็นเกาะเกร็ดลุ้นด่างนะคะเกาะเกร็ดลุ้นด่างอยู่ที่200 บาทนะคะ200 บาทจ้ะ ต่อมาเป็นกระถางนี้ ชื่อว่าปู่เมฆนะคะปู่เมฆ ป้าแมวขายให้150 บาทนะคะปู่เมฆนะ150 บาทจ้ะ นะคะไปเรื่อยๆนะ FC ท่านผู้ชมที่น่ารัก และท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านจ้ะ ต่อมาต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นขุนศรีนะคะขุนศรี100 บาทจ้ะ แล้วก็ต่อมานางกิรินีนะคะนางกิรินีเทวีขอ150 บาทนะจ๊ะ นี่มาด้านนี้เลยกัดสีสวยๆเลยวันนี้ป้าแมวขายให้150 บาททุกกระถางนะคะ นี่นะคะหนุมานออกศึกนะคะกัดสีทุกกระถางแล้วนะคะนี่ ดูนะคะ FC ที่น่ารักจ๋าทุกกระถางนะคะกระถางหนึ่งก็มี3ใบมีส่วนมากจะเป็น4ใบนะคะ4ใบแล้วก็3ใบนะกัดสีสวยมากหนุมานออกศึกนะคะป้าแมวแบ่งปันให้อยู่ที่150 บาทนะคะเหลือไม่กี่กระถางนะ อันนี้เป็นพระโมคคัลลานะคะพระโมคคัลลา ซึ่งป้าแมวให้ดูต้นแม่ไปแล้วนะพระโมคคัลลาจะสวยมากค่ะกระถางละ200 บาทนะคะกระถางละ200 บาทจ้ะเป็นบอนกาบนะคะพระโมคคัลลานะคะ นี่เป็นเมืองใหม่ สวยๆเลยค่ะเมืองใหม่นะคะเมืองใหม่อยู่ที่400 บาทจ้ะ อันนี้หลุดจองเหลือกระถางเดียวนะคะหลุดจองนะ เอาไปอยู่ที่350 บาทนะคะ นางรากสดนะหลุดจองนะคะกระถางนี้นะ350 บาทจ้ะ ต่อมาเป็นเดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อเดี๋ยวจะผิดจังหวัดกระบี่นะคะจังหวัดกระบี่เริ่มสวยมาแล้วนะคะเริ่มสวยมาแล้วอยู่ที่250 บาทนะคะจังหวัดกระบี่นะ นี่นะคะพรหมพิมานของป้าแมวสวยมากนะคะอยู่ที่กระถางละ500 บาทนะคะไม่ใช่เบบีแล้วนะโตแล้วนะ FC ดูนะสวยๆนะคะ พรหมพิมานของป้าแมวนะคะมี2กระถางนะตีชดาของป้าแมวมี2กระถางนะคะ ตีชดาของป้าแมวอยู่ที่กระถางละ350 บาทนะคะ350 บาทนะคะตีชดา รัตนสินมี1กระถางนะคะ อยู่ที่400 บาทจ้ะชายชนลุ้นป้าย100 บาทนะคะ ต่อมาเป็นพรเจ้าสัวนะคะพรเจ้าสัวที่ ลุ้นป้ายนะคะพรเจ้าสัวแบบนี้นะคะ นี่ FC ดูนะคะพรเจ้าสัวนะคะกระถางละ150 บาทนะคะพรเจ้าสัวลุ้นด่างนะคะของพรเจ้าสัวจ้ะผีเสื้อสมุทรนะคะอยู่ที่กระถางละ เอากัดสีเต็มๆแบบนี้เลยกัดสีไปเลยนะคะอยู่ที่150 บาทนะคะผีเสื้อสมุทรนะคะ เดี๋ยวป้าแมวพาไปดูเรื่อยๆนะ ต้นนี้เป็นหมอชันยุทธที่ไม่ป้ายนะคะหมอชันยุทธไม่ป้ายนะคะ นี่นะคะหมอชันยุทธไม่ป้าย นี่เป็นปู่มั่นนะคะปู่มั่นอยู่ที่100 บาทนะคะปู่มั่นนะมี2กระถางนะคะ นี่นะคะเป็นต้นแม่ของไก่ฝรั่งนะคะ ต่อมาเป็นหงเหินนะคะหงเหินฟอร์มกอแบบนี้เลยป้าแมวขายฟอร์มกอนะ มี2ต้นนะคะหงเหินนะคะฟอร์มกอนะคะ เอาไป150 บาทนะคะหงเหินฟอร์มกอนะคะ150 บาทนะ มีบางต้นก็มี2กระถางเป็น2ต้น3ต้นนะคะ150 บาทนะคะหงเหินฟอร์มกอนะ กระถางละ150 บาทนะจ๊ะหงเหินฟอร์มกอ หงสุวรรณฟอร์มกอนะคะหงสุวรรณฟอร์มกอนี่ป้าแมวจับให้ดูนะ นี่ฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะมี3ต้นนะฟอร์มกอแบบนี้นะ150 บาทนะคะ150 บาทนะคะ3ต้นถือว่าคุ้มนะคะ อันนี้กวักโพทองแบบนี้ฟอร์มกอแบบนี้ กวักโพทองอยู่ที่70 บาทนะคะ อันนี้ผสม อันนี้ไม่สวยไม่ต้องเอาไปอันนี้ เป็นบอนใบยาวใบแปลกนะคะฟอร์มกอนะคะนี่นะคะ อยู่ที่200 บาทนะ200 บาทนะคะมี2กระถางนะคะเป็นบอนเขาน่าจะสวยมากอันนี้ นี่นะคะ2กระถาง หงสุวรรณนะคะหงสุวรรณฟอร์มกอแบบนี้กัดสีแบบนี้แล้วนะคะ ป้าแมวก็ให้เหมือนกันนะคะ อยู่ที่150 บาทนะจ๊ะ150 บาทนะหงสุวรรณฟอร์มกอนะคะสวยๆนะ150 บาทนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ด่างเปิดนะคะเป็นลูกไม้ด่างเปิดนะคะฟอร์มกอนะฟอร์มกอนะคะ นี่นะคะ ป้าแมวขายให้อยู่ที่กระถางละ เอา200 บาทกันแล้วกันลูกไม้ด่างเปิดนะคะตรงนี้นะ200 บาทนะคะ นี่นะคะ ด้านนี้เป็นไก่เดชานะคะไก่เดชาของป้าแมวนะคะอยู่ที่กระถางละ100 บาทนะคะ FC ที่น่ารักจ๋าไก่เดชานะคะกระถางละ100 บาทจ้ะ ต่อมาเป็นหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะคะหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนสวยๆนะคะนี่นะคะสวยนะคะ กระถางละ450 บาทนะจ๊ะกระถางละ450 บาทนะคะ หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะคะ ไก่ราชาวดีของป้าแมวก็อยู่ที่50 บาทนะคะ อันนี้เป็นไก่ชวนประคองนะคะไก่ชวนประคองกัดสีแล้วนะกัดสีแล้วป้าแมวให้อยู่ที่100 บาทนะคะไก่ชวนประคองนะคะ ต่อมาเป็นกุมภกันกุมภกันกัดสีแบบนี้นะคะ กัดสีแบบนี้นะ ผู้ช่วยหิวข้าวบอกหาไส้กรอกกินก่อนนะมาช่วยป้าแมวแพ็ค กัดสีแบบนี้เลยกระถางละ100 บาทนะคะกุมภกันจ้ะ สวยๆนะคะ ต้นนี้เป็นณเมืองนนท์ที่ไม่ป้ายนะคะณเมืองนนท์ไม่ป้ายค่ะมีป้าแมวมีลูกณเมืองนนท์ที่ไม่ป้ายนะคะนี่นะคะ อยู่ที่100 บาทนะจ๊ะ100 บาทนะณเมืองนนท์ไม่ป้ายนะณเมืองนนท์ที่ไม่ป้ายค่ะ ค่ะต่อมาเป็นธิดาแม่กองนะคะธิดาแม่กองอยู่ที่200 บาท เพชรเจ็ดสีลุ้นด่างอยู่ที่150 บาทนะจ๊ะ ต่อมาเป็นตาละแม่กุสุมาตาละแม่กุสุมา อยู่ที่ นี่สวยเลยค่ะสวยๆเลยนะนี่นะคะอยู่ที่กระถางละ100 บาทนะคะฟอร์มนี้ฟอร์มใหญ่ๆนะแล้วก็มีกวนอูกวนอู70 บาทนะคะกวนอู70 บาท ตาละแม่กุสุมาฟอร์มใหญ่มากนี่นะคะไซส์ใหญ่เลยตาละแม่กุสุมาไซส์ใหญ่มาก100 บาทจ้ะ นี่นะคะเพชรเจ็ดสีของป้าแมวนะเริ่มกัดสีแล้วนะ เริ่มกัดสีแล้วค่ะ สร้างหัวใหญ่แล้วนะคะนี่เพชรเจ็ดสีนะ นี่นะคะเดี๋ยวให้มันสวยสักหน่อยเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะได้ว่าโอ้ป้าแมวสวยจังนะดาบฟ้าฟื้นอยู่ที่ กระถางละ50 บาทนะคะดาบฟ้าฟื้นนะคะแล้วก็มีม้ากันทกะนะคะ ม้ากันทกะเดี๋ยวป้าแมวพาดูนะคะอยู่ที่70 บาทนะคะม้ากันทกะสวยๆนะคะกระถางละ70 บาทจ้ะ ต่อมาเป็นชายชนนะคะ FC ที่น่ารักจ๋าเป็นชายชนแบบนี้นะคะกระถางละ300 บาทจ้า หมอสีน้อยนะคะสวยๆน่ารักแบบนี้นะคะอยู่ที่250 บาทจ้ะ นะคะดูชายชนของป้าแมวนะคะป้ายสวยนะกระถางละ300 บาทจ้ะ นี่นะคะ ท่านผู้ชมขานี่นะคะ300 บาทนะชายชนของป้าแมวจ้ะ อันนี้คือเป็นต้นแม่ยักษ์ปักหลั่นนะคะนี่คือต้นลูกเขานะคะยักษ์ปักหลั่นนะคะต้นนี้ป้าแมวขายให้อยู่ที่500 บาทนะคะยักษ์ปักหลั่นจ้ะ ต่อมาเป็นสีกาญจนานะคะ นี่คือสีกาญจนานะคะ ติดป้ายนะคะ สีกาญจนานะนี่ติดป้ายนะคะ นี่ป้าแมวให้ดูนะคะ นี่เป็นสีกาญจนานะคะ สีกาญจนาป้ายๆแบบนี้นะคะ อันนี้น่าจะมี2ต้นนะ2ต้นนะ สีกาญจนาป้ายๆแบบนี้ป้าแมวขายอยู่ที่500 บาทนะคะ สีกาญจนานะคะ เป็นบอนป้ายนะ นี่นะคะ สีกาญจนาค่ะ เหลืออีกกระถางหนึ่งสีกาญจนานะคะ แบบนี้นะ เป็น เขาน่าจะมี2ต้นนะคะ สีกาญจนานะคะ นี่2ต้นนะคะป้าแมวก็ขาย500 บาทนะคะ มี2ต้นอยู่2กระถางนะคะ สีกาญจนานะคะ ติดป้ายแล้วนะคะ นี่คือต้นแม่สีกาญจนานะคะ นี่นะ อีกต้นหนึ่งนะ ต้นแม่สีกาญจนานะคะ ส่วนมาด้านนี้เป็นหมอจินดานะคะ หมอจินดานะคะเขาแตกต่างกันนะคะ เห็นไหมคะ หมอจินดาเป็นแบบนี้นะ สีกาญจนาเขาจะเป็นลายจุดแบบนี้นะคะแล้วมีป้ายนะคะ ติดป้ายแล้วนะ สีกาญจนานะคะ นี่คือต้น สีกาญจนานะคะ ค่ะ เดี๋ยวมีต้นหนึ่งสีกาญจนานี่นะคะ นี่ อ้าวหลุดไปเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาออกใหม่นี่เขางอกออกมาแล้วนะป้าแมวให้ดูนะคะนี่ ป้าแมวขายต้นนี้ให้อยู่ที่300 บาทนะ แยกต้นเลย อันที่จริงจะขายคู่นี้ เอาป้าแมวเก็บดีกว่าตรงนี้เดี๋ยวเอาเก็บไปก่อนจะขาย2ต้นนี้แหละค่ะ500 บาทนะเดี๋ยวป้าแมวเก็บไปก่อนเดี๋ยวให้ เขาติดดีๆก่อนนะ อันนี้นะสวยมากสีกาญจนานะคะ เป็นบอนป้ายนะ ค่ะ อันนี้เป็นต้นแม่สีมหาโพธิ์นะคะ แต่ต้นแม่สีมหาโพธิ์ต้นนี้เขาไม่ป้าย แต่ต้นตรงนู้นอ่ะคือป้ายป้าแมวแบ่งปันให้มีต้นนี่นะคะ สีมหาโพธิ์นี่นะคะ แบบนี้นะ นี่นะคะ อยู่ที่350 บาทนะคะไซส์นี้นะ350 บาทนะคะป้าแมวแบ่งปันให้นะ แล้วก็มีแสงประพัดสอนนะคะ แสงประพัดสอน2ต้นนะคะ2ต้นป้าแมวขอ300 บาทนะ แสงประพัดสอนค่ะ2ต้น300 บาท ต่อมาเป็นมนต์สวรรค์นะคะ มนต์สวรรค์ของป้าแมวนะคะ อยู่ที่250 บาทจ้ามนต์สวรรค์นะคะ นี่เป็นต้นแม่หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะคะ เขาจะกัดสีเต็มมากกว่านี้นะคะ นี่คือต้นพี่เขานะป้าแมวก็พูดเป็นต้นแม่ไปเลยไม่ใช่นะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะป้าแมวขายแบ่งปันให้อยู่ด้านนู้นอยู่ที่450 บาทนะคะหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะคะ ค่ะป้าแมวก็ขอสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่าน ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆที่บ้านป้าแมวนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามป้าแมวตลาดบอนสีด้วยนะคะป้าแมวก็ ไม่มี สีไม่มีสันพูดเป็นธรรมชาติ นะคะป้าแมวก็ขายแบบนี้ป้าแมวทำไม่เป็นนะคะ โทรศัพท์ป้าแมวก็ ขายแบบนี้ไปเลย แนะนำท่าน FC ท่านผู้ชม นะคะ แบบนี้นะคะป้าแมวพูดไม่เป็นนะถ้าป้าแมวพูดผิดพูดไม่ถูกหูอะไรบ้างก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะป้าแมวขอสวัสดีทุกท่านและขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ